ท่ามกลางการระบาดของโควิด สิบเก้า ปรากฏมันก็มีผลกระทบจากการไปโพสต์ในโลกโซเชียลหลายรายนะคะ
อืมใช่
อย่างเจ้าอาวาสวัดหงส์ทองไปแจ้งความแล้วนะคะ เพราะว่ามีคนไปโพสต์บอกว่าเจ้าอาวาสเนี่ยติดเชื้อโควิด สิบเก้า สู้ๆนะทุกคน พอไปโพสต์แบบนี้กลายเป็นว่าไม่ใช่นะคะ คือเจ้าอาวาสบอกไปศึกษาดูงานที่ตุรกีไปตั้งแต่ สิบสี่ มีนาจนถึง ยี่สิบเอ็ด แล้วตัวเองเนี่ยก็อยู่ในการกักตัวเข้าใจดี ร่างกายปกติดีผ่านการตรวจมาแล้วหลังจากกลับมาจากต่างประเทศกักตัวแล้วหยุดแชร์ได้แล้วนี่มันไม่ใช่ความจริง ส่วนสุราษฎร์ธานีอันนี้เป็นเรื่องเลย แม่เขาล้มป่วยหนักเลยค่ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งไปเที่ยวฮ่องกงแล้วกลับมา หลังจากนั้นกักตัว สิบสี่ วันตั้งแต่ สี่ ถึง สิบเจ็ด มีนาคมที่สุราษฎร์ธานีที่โรงพยาบาลกาญจนดิษฐ์แต่โซเชียลเอาไปแชร์ว่าเธอไม่ได้กักตัว ก็เลยกลายเป็นส่งผลกระทบกับครอบครัวมากๆ คุณแม่เนี่ยถึงกับล้มป่วย แล้วก็ทรุดหนักเลยทีเดียว ล่าสุดเธอคนนี้ไปแจ้งความแล้วค่ะ
อืมนี่ฮะอย่าไปโพสต์กันมั่วๆนะเขาไม่ได้ติดไปบอกเขาติดไม่ได้
เออค่ะ